ค่ะ สวัสดีค่ะ สี่ห้า ดี ไอ นะคะ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ สเปเชียล นะคะ แตรติดค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนนะคะ รถคันนี้มีเล่มทะเบียนค่ะ ปีห้าสิบสามนะคะ ไฟหน้าติดหนึ่งข้าง แต่ว่าแตรติดค่ะ เดี๋ยวดูไฟให้อีกทีหนึ่งนะคะ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้ทางร้านยังไม่รวมค่าขนส่ง ค่าจัดส่งนะคะ เป็นรถที่ลูกค้าบ้านใกล้เรือนเคียงนำมาฝากขายในนามของชื่อร้านค่ะ สำหรับรถคันนี้ หลังคาไม่แตกนะคะ หลังคาไม่แตก รถสภาพเดิมๆพร้อมใช้นะคะ รถสภาพเดิมๆพร้อมใช้ ยางดีสี่เส้น ค่ะ พวกโฟร์วินก็ทำงานปกตินะคะ ไอดูไฟท้ายให้หน่อย ค่ะ พวกชุดไฟท้ายออกอยู่นะคะ ไฟเลี้ยวล่ะ อ๋อ ค่ะ หลังคาไม่แตก พี ที โอ ค่ะ พี ที โอ ทำงานนะคะ พี ที โอ ทำงาน ส่วนตัวที่มันจะไปต่อตัว เอ่อ รากสาลี่ก็มีมาให้อยู่นะคะ แต่ว่าเขาถอดออกค่ะ มีมาให้อยู่นะ ฐานปวนมือสองค่ะ แต่ว่าเป็นใบใหม่ค่ะ เป็นใบใหม่ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ระบบหม้อน้ำปกตินะคะ ใบดัน อายไม่มีนะคะ เครื่อง เครื่องดีค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ลูกหมาก ลูกหมากแน่นดีนะคะ ลูกหมากลูกปืนแน่นดีค่ะ ค่ะ โฟปกตินะคะ <laughs> พวกตามพื้น ตามพื้นก็ไม่ได้มีผุนะคะ ได้เบาะค่ะ มีผุบนนี้นิดนึงค่ะ ช่วงท้ายนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีค่ะ ลูกค้าจะเปลี่ยนเป็น อ่า จาก สี่สิบห้า แรง ไปเอา อ่า หกสิบ แรงนะคะ ก็เลยอยากปล่อยคันนี้ออกค่ะ ดูลูกหมากฝั่งนี้ให้หน่อย
หลวมนิดหน่อย
ลูกหมากฝั่งซ้ายหลวมนิดนึงนะคะ แล้วก็ดูไอ้ ไอ้ใบมีด
หลวม
ใบมีดหลวมหน่อยนะคะ ก็ไม่หน่อยล่ะ ใบ ใบมีดหลวมค่ะ ใบมีดหลวม
สลักคานหลวม
ค่ะ สลักคานหลวม ส่วนใบมีดน่ะ ก็ได้อยู่ค่ะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท ราคาไม่รวมค่าจัดส่งค่ะ ติดต่อผ่านร้านว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง หรือ ศูนย์แปดแปด ศูนย์สามหก ศูนย์แปดห้าสาม นะคะ ไม่มีรั่วซึมนะคะ ส่วนที่เห็นเป็นน้ำนี่ อ่า รถเพิ่งล้างค่ะ มาชมรถกันได้เลยนะคะ รถสวยค่ะ รถสวยสเปคดีพิมพ์นิยมค่ะ สำหรับ คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ตัวสเปเชียลเลยนะคะ หาสภาพสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้หายากมากๆนะคะ รับสำหรับราคานี้ด้วยค่ะ ฝากไว้หนึ่งคันจ้า